ครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เด็ดเลยนะครับ มา ได้พระสวยๆมาองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ นานๆจะได้พระฟอร์มสวยแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เดิมๆแห้งๆเลยครับ แห้งแต่ไม่เบาน้ำหนักดีนะครับ พระได้หนา สวยเลยฟอร์มนี้นะ ไม่ค่อยได้นะครับ ฟอร์มนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ที่ไม่ค่อยได้คือบางทีเจอก็ซื้อไม่ได้ อันนี้บังเอิญเจอแล้วซื้อได้ก็ พอสมควรนะครับ ถือว่าพอสมควรเลย ต้นทุนนะครับ สวยเดิมๆด้านหน้ามีแตกลายงานะครับ นี่ด้านหลังสวย สมเด็จเนี่ย หน้าแตกลายงาได้หลังห้ามแตกนะครับ แปลกมากเลยนะ ต้องเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม แห้งๆเดิมๆนะฮะ พาน้ำหนักดีด้วยนะครับ เนื้อจัด อันนี้ถ้าปัดถ้าล้างหน่อยจะเห็นมวลสารชัดเลยนะฮะ แต่ไม่อยากล้างเนาะ พระสวยนะครับ สวยเดิม เห็นไหม มีคราบเก่าเก็บเดิมๆ นี่เส้นผ้าทิพย์ชัดนะ เห็นไหม เส้นผ้าทิพย์นะครับ ดูเนื้อจัดมากเลยครับ เอฟ ซี มวลสารเห็นไหม เห็นมวลสารเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับ นี่เรียกพระสวยนะครับ อืม ซูมหน่อย นี่ฮะ สวยไหมครับ ดูเนื้อนะ เห็นมวลสารไหมครับ เม็ดขาวขุ่น เม็ด แดง เม็ดดำ เห็นไหมฮะ ครบสูตรเลยครับตรงนี้นะ ครบสูตรเลยครับ สวยครบสูตรนะฮะ นี่กล่าวว่าจะซื้อ จะไปถ่ายรูปสตูสวยๆชัดๆไว้ให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ถ้ายังอยู่นะ พิมพ์ทรงเป๊ะเลยครับตรงนี้นะ น้ำหนักดีขนาดดีพิมพ์ได้หมดนะครับ เนื้อสวยด้วยนะ ด้านหน้าแตกลายงานะครับ พระเป็นไปได้ว่าองค์นี้อาจจะเคยลงรักนะครับ เอฟ ซี พระที่ลงรักส่วนมากจะแตกลายงานะครับ เพราะจะล้างรักไปแล้วเนาะ อืม ฟอร์ม A เลยครับตรงนี้นะ นี่ ฟอร์มพิมพ์ A นะครับ อืม ด้านข้างเหมือนโดนฝนมาเก่านะฮะ เห็นไหม มีรอยฝนเก่านะครับ สมัยก่อนก็จะฝนเข้ากรอบเข้าตลับนะครับ องค์ดาราก็มีหลายองค์นะที่โดนฝนอย่างนี้นะครับ นี่ฝนเก่านะ เห็นไหม มีมวลสารนะ อิฐแดงนะครับ อิฐแดงขาวใสขาวขุ่น เม็ดดำมีครบเลยองค์นี้นะ พระได้หนานะครับ ได้หนา พอสวยนะครับ หนากำลังดี นะ เห็นไหม พระที่เขากดพิมพ์แรกๆจะได้หนา มวลสารเยอะ เนื้อเยอะนะครับ กดเต็มที่นะ เห็นไหม ดูเม็ดขาวขุ่นนะครับ นี่ สวยจี๊ดเลยครับตรงนี้เนาะนะครับ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับ โอ้เนื้อจัดจริงๆน่าเก็บนะครับตรงนี้บอกเลยนะครับ นี่เห็นไหมข้างนี้ก็ฝนนะครับ เหมือนจะฝนด้านข้างสองด้านนะแต่บนล่างเหมือนจะเดิมนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม บนล่างเดิมๆข้างมีการฝนเก่าเห็นไหม ร่องรอยการฝนเก่า เห็นไหมเห็นมวลสารนะครับ เนื้อแน่นนะครับตรงนี้นะ เนื้อไม่หลวมนะครับเนื้อแน่น หนึกนุ่มไม่หักไม่ซ่อมนะครับนี่ตรงนี้เป็นโพรงเก่าเห็นไหม นี่ด้านข้างส่วนมากวัดระฆังจะเป็นโพรงนะฮะโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมครับ เป็นโพรงเกิดจากอะไรเกิดจากการตัดขอบ ตัดขอบปุ๊บแล้ว เหมือนครูดเอา มวลสารก้อนใหญ่ๆหลุดออกไปนะครับ ก็จะเกิดโพรงอากาศนะครับผม นี่เห็นไหมบนล่างเดิมๆข้างสองข้างมีการฝนนะครับ นี่ไหม โอ้เนื้อจัดจริงๆครับ เอฟ ซี ตรงนี้ สวยครบสูตรนะฮะไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับผมนี่พระได้ลึกด้วยนะ พิมพ์นิยม เอ เลยนะครับพิมพ์นี้นะพิมพ์ลุงพุธนะฮะ พิมพ์ลุงพุธนะฮะ นี่ตรงนี้ พิมพ์ลุงพุธนะครับผม นี่ก้านธูปก็มีเห็นไหมตรงลำตัวมีก้านธูปนะครับ อือหือสวยจริงตรงนี้นะครับสวยจัดเลยนะน่าเก็บนะครับ เดี๋ยวดูก่อนขายไม่ได้เดี๋ยวเก็บเลยนะ พระฟอร์มสวยผมชอบเก็บนะ น้ำหนักหน่วงมือดีจังนะครับ ผมด้านหลังครับผมนี่ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี โอ้โหดูเนื้อจัดนะฮะเห็นไหมครับเม็ดแดงนะครับ หัวมุมนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวขุ่นขาวใสมีครบเลยฮะตรงนี้นะครับครบสูตรเลยเนื้อตุ๊บตับนะเนื้อตุ๊บตับ นี่ร่องรอยการกดพิมพ์เห็นไหมจะเป็นรอยกระดานนะครับเห็นไหม เห็นลางๆนะครับ ครบสูตรเลยตรงนี้นะเนื้อจัดมากนะครับ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะ พิมพ์ลุงพุธนะฮะตอนนี้กลายเป็น องค์ลุงต้อมไปแล้วนะครับผมนะฮะ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ดูเนื้อจัดมากเลยครับ ขนาดดีน้ำหนักดีนะครับนี่เม็ดนี้เจ๋งเลยนะครับเห็นไหม อ่า สวยจริงตรงนี้นะครับทักมานะครับ เอฟ ซี เปิดแรงนิดหนึ่งนะครับเปิด สามหมื่นห้าพัน นะครับ พระได้สวยนะครับขายไม่ได้ก็เก็บนะ พระฟอร์มนี้ไม่ได้บ่อยนะครับ นานๆจะได้มาก็ต้อง ฟิตนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับ นานๆจะได้มานะครับนี่เห็นไหม เส้นผ้าทิพย์นะเห็นไหม นี่เส้นผ้าทิพย์นะเห็นลางๆนะครับเห็นไหมผิวขึ้นมานี่เห็นไหม ฟุบนี่เข้าทรงหมดเลยนะ ตัดชิดนะนะตกขอบนะครับไหลคิว นั่งเอียงเอียงเกตสะบัดนะครับพระได้ล่ำด้วยเนาะ ครบสูตรเลยตรงนี้นะขนาดดีน้ำหนักดีด้วยนะ ไม่แพงนะครับ สามหมื่นห้าพัน เอฟ ซี นานๆจะเจอพระสวยนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยเนาะผมก็เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เปิดแล้วเปิดเลยนะ ขายไม่ได้ก็เก็บเนาะ จังหวะ รอจังหวะดีๆค่อยขายนะพระอย่างนี้เนาะ ลองดูครับ เอฟ ซี นะทักมานะครับต่อรองเอานะผมเปิด สามหมื่นห้าพัน นะ อยากได้เท่าไหร่ทักมา อันนี้ได้พระได้ฟอร์มได้พิมพ์ได้เนื้อหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ต้องสู้กันนิดหนึ่งเนาะ ราคาก็ตามหน้าพระนะเหมือนมากแพงมากนะครับเหมือนน้อยแพงน้อยนะครับผม ต้นทุนก็จะไม่เท่ากันนะนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับฝากติดตามกันครับผมพระสวยนะองค์นี้นะ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังฟอร์มสวยๆนะครับสวยจริงสวยเดิมนะครับผม ทักมานะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมชัดๆนะครับโอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม